สวัสดีครับ เหล่ท่อชาเลนจ์วันที่สิบเก้า <laughs> ไม่ได้ออก ไม่ได้เออถ่ายคลิปนานเลยอะ สองวัน
ช่วงนี้เราหายไปหลายวันเลย
พักจากวันอาทิตย์ ที่หายไปกันทุกคนก็คือทุกคน
เมื่อวันซืนเราไปตีแบดกันมา ตีทั้งทั้งทั้งกลุ่มเลย แล้วก็ตามระเบียบ
ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการไปตีแบดมาวันอาทิตย์ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู
ปวดตัวกันทั่วหน้า
แหมมันบอกก่อนหน้าที่มันจะชนบอกจูบตูดจูบตูดเป็นไง จูบเสาเลย
นั่นแหละ ทุกคนก็ไปตีแบดกันแล้วก็ใส่สุดกันเหมือนไม่เคยตีแบดมาก่อนอะ
เราก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายมา
สองวันแล้ว ก็โอเคแล้ว น่าจะเริ่มถ่ายออกกำลังกายมากขึ้นแล้ว
แต่ที่ถ่ายนี่ก็คือเสร็จแล้วนะ แต่วันนี้มันยังไม่ได้ปั่นจักรยาน นี่เวทเวทมา ก็
อืม สุดท้ายก็จบด้วยการนอนปวดอยู่บนที่นอน <laughs> เดินก็ลำบาก ลุกก็ลำบาก
เย้
เจอกัน เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันดีกว่า
วันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนเดิม แต่วันนี้ที่เรามาวันนี้ก็เพราะว่าเรามีสัมภาษณ์งานจากกันตนา จะมีงานทำแล้ว ถามว่ามันมี full time ทำมันก็ดี แต่ว่าเราสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งช่องนะจ๊ะ เพราะว่ามีตัดต่อแค่คนเดียว
นี่คือสิ่งที่ผมกินในอาหารเช้านะครับปลานึ่งไข่ต้มแล้วก็น้ำพริก ก็จะพร้อมเรื่องครับ เจอกันครับ
เกินมาตรฐานอีกแล้ว
ครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเที่ยงนะฮะ สิ่งที่เรากินก็คือ
ขออนุญาตถอดแมสขออนุญาตถอดแมสอันนี้ผมอยู่ที่สะพานอะไรนะ เจดอะไรวะ เจดดากอน เจดดากอนอะไรกัน
ข้าวแล้วก็หมูทอดแล้วก็มีอ่า
เอ่อ ไม่ได้เข้าไปเล่นข้างในนะครับ วันนี้ คือไม่ไม่ใช่วันนี้หรอกทุกวันแหละครับ มาซื้อของเฉยๆเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวถ่ายดู
ปลานิดหน่อยนะครับ เราก็จะใส่ตัว
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกันว่า หลังจากสัมภาษณ์เสร็จจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจจะถ่ายให้ดูหรือไม่ถ่ายให้ดู ต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่น่าจะถ่ายให้ดูแหละ อยากให้รู้ อยากเล่า
พริกนี้เข้าไป เป็นท็อปปิ้ง อร่อยนะครับ ลองดูได้ บ๊ายบาย เจอกัน
ถึงมันจะมีอยู่เทปนึงที่แบบพูดเยอะก็เถอะ อีกสักเทปละกัน ตามนั้น เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ไว้เจอกันทุกท่าน เหล่ท่อชาเลนจ์
นี่สิ่งที่ผมไปซื้อมาคือ เจ้าสิ่งนี้ มันคือ truck สเก็ตบอร์ด truck มันก็คือไอ้ตรงส่วนเนี้ยส่วน ที่เชื่อมล้อกับ แผ่นกระดานไม้ ใช่ มาเปลี่ยนกัน ไปโคตรไกล แล้วกูจะล้าง
ฮะ
แล้วกูจะล้างเปลี่ยนยางอะไร
เออว่ะไอ้เหี้ย ใส่ได้
ไปก่อน
เออแน่นอน
อืม หันอย่างนี้สิหันอย่างนี้สิหันให้กล้องเลยดู
เรียบร้อย สัมภาษณ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อยากจะบอกว่าก็ตึงๆอยู่เหมือนกันนะ เรื่องงานอะไรพวกเนี้ย ถามว่าโอเคแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะติดต่อกันมาทีตอนไหนเหมือนกัน แต่ก็ เอาพูดถึงเรื่องงาน สปอนเซอร์ยังรับอยู่นะครับ เข้าได้นะฮะ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ไม่รู้ว่าจะไปวิ่งดีไหมอ่ะ แผลมันยังไม่หายเลยอ่ะ แต่อีกนิดนึงก็หายแล้ว อุ๊ย มา
เป็นแบรนด์ธรรมดามันจะน่าจะสองพันนะถ้ามันมีร้านแต่ร้านมันไม่มี
อืม
ได้
เนื้อไม่
ลองยืมลองยืมขาย
ด้านไหนด้านไหนด้านไหน
อันนี้โลกอันนี้โลก
โอเค
ดูลายก็ได้
ลองดูดิ
มันจะขายก็ได้ถ้าลองดู
ไม่ขาย
ผมไม่ได้เอาไปเล่นอะไรเลย
เออ
ของก็น้อย
ว่ามันอ่อนไปเว้ย
โคตรเกลียดโยกไม่ได้โยกทีหงายโยกทีหงาย
แต่ว่ามันอ่อนไป
แข็งจริง
ไม่เล่นนานแล้วแย่ขึ้นมายืนราคาสั่นเลย
แสบตาดีจริงๆแผลหายก็เดี๋ยวให้ว่ากันอีกทีหนึ่ง บอกเลยว่า โอ๊ยมืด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 ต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 ืด บอกเลยว่า แผลหาย จัดสักสิบโลป่ะ
จบไปครับ วันนี้ เหล่ท่อชาเล้นจ์วันที่สิบเก้า ก็ไม่ได้ออกกำลังกายอีกแล้ว เป็นคลิปประกอบสเก็ตบอร์ดเฉยเลยได้ไงไม่รู้ ก็หลังจากนี้ผมคงจะ เอาไปเล่นแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆไม่ได้เก่งอะไร อืมแค่นั้นแหละ ไปแล้วเดี๋ยวอิงบนคลิปยาว บายบาย เออ นี่ก็คือ พี่ชายผมครับที่มาช่วยประกอบสเก็ตบอร์ด โน้ตเปิดวาร์ปหน่อยคนดูขอวาร์ปมึงอ่ะ <laughs> เอ้น้องเขาพิมพ์มาแล้วแหละบอกบอกพี่โน้ตหล่อจังครับอะไรเงี้ยขอวาร์ปหน่อยอะไรเงี้ย
เออมีแต่พวกมึงไม่ดู
<laughs> เออเจอกัน thank you ขอบคุณมากครับ
Ten thousand hours of falling asleep to sing your song out of tunes.